ที่ขอบฟ้านานนาน ไม่ใช่นะ ช่วยเปิดให้หน่อยได้ไหม
นางร้องผิด
แต่หนูชอบเพลงนี้มาก
อ่ะ เพลงนี้จบแล้ว
เอา ไม่ไป ไม่ไป ไล่สิ ไล่เลย ทาโร่หลับแล้ว คึกจนหลับแล้วอ่ะ มีงานทำต่อไม่ใช่หรอ ใช่ ใช่เลย ว่าแล้วปิดร้านเถอะ โอ้พี่กันสวัสดีค่ะ พี่กันหนูชื่ออะไรคะ <laughs> หนูชอบเพลงนี้ แต่หนูต้องดูเนื้อนะ หนูจำไม่ได้
ร้องตามนั่นแหละเพลงไป
ฉันมองไปที่ขอบฟ้า นานนานหลับแน่ทุกคนหลับแน่เพลงนี้ กอยอกอยา พี่จีบอกว่าชอบชื่อนี้ค่ะ แสงเดือนกำลังประชัน แสงดาว หนูชอบเพลงนี้ทุกคนไปฟังก่อนนอนนะ หนูชอบฟังเพลงนี้ก่อนนอน ขอไปเจอ พบเธอที่บนฟากฟ้า หลับไหลในอ้อมแขนของดวงดาว ให้เงาราตรีสะท้อน หัวใจแล้วผิด ค่ำคืนนี้ เมื่อเธออยู่ตรงนั้น
เปิดเสียงเพลงนี้เบา
จะเห็นดาวดวงเดียวกัน กับฉันไหม สักครั้งที่เธอเห็นแสงดาวทอประกาย
ๆว้าย
เหมือนเราได้พบกัน น้ำค้างยอดยาคา ไหลรูลงมาสะท้อนแสงจันทร์ เก็บลมหนาวไว้นานๆ ให้เรา อยู่ใน หัวใจ ไม่ตอนช่วงก่อนหน้านั้น ก่อนหน้านี้หนูชอบฟังเพลงนี้มาก แต่โตแล้วมันหลับโดยอัตโนมัติไม่ต้องฟังเพลงกล่อม <laughs> หัวถึงหมอนหนูก็หลับได้เลย